ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เอมมี่นะคะ ที่มอบคะแนนซื้อลูกชิ้นนะคะ ให้กับน้องหมานะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หายวันหายคืนนะคะ คุณแม่จ๋าลูกควานกราบขอบพระคุณแทนน้องหมาด้วยนะคะ คุณแม่ไข่เจียวนะคะ หมูกรอบนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเต่ง น้องได้ทานอย่างอร่อยเลยนะคะ คุณแม่จ๋า อร่อยไหม ไข่เจียว
ไข่เจียวกินแบบมีมารยาทเลยนะ นั่งกิน
ไข่เจียวนั่งกินอย่างแบบมีมารยาทมากเลยนะคะ ตัวสีขาวนะคะคุณแม่ชื่อไข่เจียวนะคะ
กินอย่างอร่อยเลยคุณแม่